สวัสดียามแลงเจ้า อยู่กับไปหาบรรณาเจ้า วันนี้เดี๋ยวจะพากันไปหาปูนะจ๊ะเนาะไปหาจับปูนาตามทุ่งนะจ๊ะช่วงนี้น้ำลดน้ำค่อน มาเลยประมาณก็ไปลุ่นตัวกันนะเจ้าเนาะไป ไปด้วยกันสามคนนะเจ้าบ่าวที่บ้านหาอีกทางหนึ่ง
เอาใส่ในห้าง
อ่า ตาม โอ้แป้งนี่ดูเข้าแล้วเนาะ โอ้โจกดีเนาะแป้งนี่ได้กินข้าว น้ำลดแล้วยังร่องรอยแห่งความเสียหายเจ้าพอเนาะ นาข้าวติดมาได้กินข้าวแต่ดีดูเนาะพอเนาะเจ้า จมกับน้ำเลย ได้ไหม อาจจะยากเลยนะ ฝั่งนี้นะเจ้าดูเลยเจ้า แต่ได้ดูเนาะนะเข้า จะมาถึงเจ้านี่ ตรงที่เขาจะหา ปู มาส่องเอาแล้วเจ้า มีก็ แฟนทวนทวนทวน สองสองสอง
มีตัวนึง
นี่
มีตัวนึง มันไต่
นี่นี่นี่ ตั้งหน้าตั้งหน้าตั้งหน้า นี่ตัวข้ามไปหันตัวหนึ่ง ข้ามข้ามไปสองตัวสองตัว นี่นี่นี่แต่ติดดวงไฟหัน แต่ติดดวงไฟหันมีสองสามตัวก่อน
เห็นไหมอ่ะ
เออฮะ
อยู่นี่เขาไม่เห็น
แล้วก็มีให้หนึ่งตัวตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวยังหมดอ่ะ
โอ้ นี่หอย นี่หอยนี่หอยเด็ก
นั่นนะใช่อ่ะ
นี่หอย
มึงกว่า
นี่ก็โอ้
ว่ามันโค่นแต่นี่นี่หมดอ่ะมัน นี่นี่
ตัวน้อยตัวน้อย
ขนาดทางน้ำปู อ๋ออ๋อไหลบ่ นี่ปูน้อยปูน้อยเอาเลยเลย สองตัว
นี่ตัว เออมันตายแล้ว
เฮ้ย นี่น้ำตายเลยตายอยู่ นี่แต่น้ำตัวเลย
ตัว นี่นี่ นี่ตัวใหญ่ มัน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 นุ่มนิ่มนิ่มอ่ะมันเป็นปูแบบนิ่ม
เออเป็นปูไข่ปูไข่ นี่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  เดี๋ยว ได้ได้ได้ ไปจากหน้าทางนั้น นี่นี่นี่
โอ้ยหนีบมือ ต้องจัดการด้วยกัน
อ้าว นี่
นี่เลยนี่ก่อน
นี่นี่นี่ นี่ หอยก็เอานะเจ้า
หอยหอยเอา
หอยหอยใช่ดิ
อ่ะมา
เดิน เดินหน้าเลย
นี่ครับ
นี่ก็
นี่
หอยเชอรี่ด้วย
อืม
น้ำต้องหาที่น้ำแห้งจีแหละ
มันปูแต่ตัวมันหนุ่มๆหมดเลยอ่ะ
อืมผูกไข่กะ
หนุ่มทุกตัวเลยเนี่ย
เออเอาไปให้กัน นี่นี่หูนี่หูจุกได้ก่อน
โอ้โหสองสามตัว เดี๋ยว สามสองสามตัว
เออ
หูเดียวนี่เอาเอากับตัวกันได้เอา
อ่ะเอากับตัวมาเลย เด้อ
ตัวแรก ตัวที่สอง
มีมก่อน
นี่กันมันก็จะมีนะ
โอ้ได้ตัวนึง
ตัวที่สาม
โอ้ โหเดี๋ยวนี้สามตัว ยังมีมก็
นี่มันมันตายแล้วมันเละแล้ว
เออ
สี่ตัวความจริงมันตายไปตัว
กี่ แต่
มันเละละนี่นี่นี่
นี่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  ไหน
นี่ก่อน
เออตายก็
ตาย
ตายนี่ บุบบับบุบบับ เฮ้ยมันจับอยู่ตั้งนาน มันบอกว่า เฮ้ยนี่ ตัวน้อยตัวน้อยอยู่ตรงนี้
ก็มันอยู่ปุ๊บหมดไปง่าย หายไปละ
แต่ก็ เฮ้ยนี่ ตัวนี้ตัวนี้
เป็นความรัก
อืม อ๋อ
สองตัวกัน
ไป จากหน้าทางหน้าเพิ่งสองสามตัวได้ไหม ไป นี่นี่นี่โอ้ยนี่กี่ตัวนี่
โอ้ ย เอาตัว
สามสามสามติดตีนตัวตัว
หนึ่งสองเอาเดี๋ยวก่อน
ติดติดเออแถวตีนตัว
นี่ก่อน
ไปแล้วยัง
นี่สามตัว
เออ
โอ้นี่
โอ้ นี่นี่นี่ นี่ อืม
นี่ตัวนี้เลยเลย โอ้นี่ละบนนี่
นี่ โอ้
อันนี้ตัวหนุ่มหมดเลยอ่ะ
เนี่ยปูไข่เดี๋ยวเขาไปขายตาหาดีกว่า
โอ้นี่นี่นี่หูนี่
ได้กันหรอ
โอ้หูนี่โอ้หูนี่ เอ้ยหูนี่มันเนี่ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวยังอยู่ อืม เซฟ หมดละค่ะ
ไม่ยัง
หมดละ เห็นไหม โอ้นี่ละ นี่
อืม
นี่ตัวมันมันก็ข้างนี่ละ
อ่ะเก็บเลย อืม ไปถ่ายบรรยากาศ หาปูก็นะเจ้าเดี๋ยวแพงก็จะหาต่อหาเหมือนกันนะเจ้า นี่ข้างหน้านี่นั่นนี่ อันนี้ตาติดดวงไฟตาติดดวงไฟสองตัว เออ
เห็นนะหนึ่งตัว
ใช่หลายหลาย
สามตัวสี่ตัว
หลาย
ตัวที่ห้าตัวที่ห้าตัวน้อยตัวน้อยเอามันหรอ
เออเออไปน้ำปูแฮะ นี่ที่นี่ไงเออน่ะ
หนึ่งตัวตัวใหญ่ นี่ตัวน้อย โอ้มันมันมันเยอะมากเลย
เอออะไรจับไป ตามหงนี่ยังไปได้ ได้เรื่อยๆนะเจ้าน่ะ น้องสาวหายอยู่ตั้งหน้าเดี๋ยวแพนจะไปดูบรรยากาศน้องเพราะ เป็นไงเฟ้ยตั้งหน้านี่ได้ก่อ มีก่อ มีเดี๋ยว แต่นี่เหมือนรู้สึกน้ำจะไหลหน่อยเนาะ น้ำเริ่มไหลแล้วนะ เอาเอาเอาหินมาซ่อนก็ได้นั่น เป็นหอยหอยก็เอาอย่างเนอะ นี่ น้ำเริ่มไหลแล้ว ไล่หากันมา หอยหอยหอยเก็บเลย เฟยเก็บเลยเฟย
เอาหอยมาเลย หอยจะได้กินเยอะดิ
หอยเชอรี่
หอย
หอยเชอรี่น่ะ
ใหญ่มาก นี่คือหอยหอยจูบผมนี่หน่อยหอย
นี่ก็จะ หาไปเรื่อยๆ ไอ้ยัง ไอ้ยัง
โอ้บ่รอดแล้วบ่รอดแล้ว
ไหน
เฮ็ดนอน ถ้ามันมีแต่ก็ โอ้อยู่บนเหอยู่บนเห เออ
ได้จ้ะได้ก็
มันแน่แน่มันโอ้ขึ้นบน
กะ
เออ
นี่การฟื้นย้อนได้ละเนาะ
เคยได้แล้วกะ
เออได้ได้ได้
ตันเปิ่นเออ
นะ
ได้ละ ได้ละอันนี้มือปูกะ นี่ก็ปู
นะต้องย่างไปเรื่อยๆแล้ว อ่ะไปเรื่อยๆตัวก้นไปสักรอบก่อน
อืม นี่ก็ปู
น้ำเริ่มไหลแล้ว
อืม
มันต้องไหลมันไปเจี๊ยแหละไหลไป
ปูง่ายไป
อืม
ช่วยกัน
ไปไปไป
หอย
ปีศาจก็ ฮันเดี๋ยวจะกำกับไปเอานั่นน่ะ ก็ น้ำปู
หอยนี่หอย
หอยเชอรี่หอยเชอรี่
หอยเขาดิ โอ้ยหอยเยอะเลย
อืม
นะปรากฏ
มีป่ากูดฮะ
ปลาก็มี
ได้กันล่ะ
ได้แหละปลามัน
ปลามันจะนอนพักนั่นนะปุ๊บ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 
ปูจะได้ปลา
ไปเดี๋ยวก็จะหาไปไป อ่ะพอแล้วมันจะไล่ไปถึงสุดของเมืองพอละ
มันโอ๊ยตรงตรงตรง เข้ามันวิ่งเข้าใน
หาไปด้วยเพราะตอนนี้มันยังเป็นเป็นจอกแหนเนาะ
เต่ามันดิ้นปู
นี่หอยฮะหอย
หอยเหรอ
ปูน้อยหลายเห็นไหมนะ
ตอนนี้เป็นห้อง
มันตัวใหญ่มันแต่เป็นหู
นี่นี่เฟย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 เนี่ยปูสองตัว ปูหน่อยนะ สองตัวก็ตัวหน่อยเออ เฮ้ยนี่นี่ไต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 เนี่ยเนี่ยแต่ติดดวงไฟอยู่นะเออ ทำปูนี่ต้องปูหน่อยนะเจ้าความจริงแล้วนะ นี่นี่ตัวนึง มา
ปูน้อยเยอะมากเลย
ไปนี่ก็จะหากันไปเรื่อยๆนะเจ้าไปนี่นี่ตาแพงหาพงนะเจ้า เดี๋ยวเขาค่อยมาดูผลงานรวมๆเนาะอ่ะว่าเขาคืนนี้เขาจะได้นักน้อยแค่ไหนแต่ตอนนี้ขอดูก่อนว่าได้นักแค่ไหนนะจิ้วพอละ นี่กันช่วงเริ่มต้นมา ไหนหันนี่นะเออ
อุ้ยอุ้ยงู
นี่
งู
มันบุญเข้านี่ละ
ฮะงู
มันมุ่นเข้าในนี้ละเออ
ช่วงนี้ก็จะเป็นงูยัง
งูอันตรายนะงู
อืม
เยี่ยมเลยกับงูอ่ะ
ตัวใหญ่ใหญ่จิ้ว
งู
เออ หอยมากะ
โอ้ย
กลางคืนสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นงูพิษ แต่เหมือนไล่ไล่เหมือนงูสิงนะแต่เหมือนใกล้ดีกว่า นะป่ายังไปตายจ้ะเนี่ย
เห็น
มาดูผลงานนะ
มีไฟหรอ
ผู้สามสามคู่นะเจ้าคอยดูหานี่ของร้านจิ้วเจ้า นี่ของน้องสาว อันนี้อันนี้ของแพงเจ้าที่ไปหาตะกี้ไป
เยอะเยอะหน่อย
นี่ค่ะ ถ้าจะเอาใส่ถุงก่อนนะเจ้า แล้วค่อย
อันนี้ใช่ไหม
เราจะกินข้าวกันก่อนนะเจ้าเนาะมันดึกละ ตอนนี้ เนี่ยพอละกับข้าวเขามันน้อยเดี๋ยวนะห่อมาแล้วเนาะ
ตัวนี้บอก
อ่ะเอามาใส่เปล่าง อ่ะมาดูผลงานเจ้า อึ๊บเดี๋ยวจะล้างปูก่อนปล่อยนะเจ้า อ่ะมาดูผลงานแล้วเหรอ โอ้ อึ๊บ ตึงปูตึงหอยนะเจ้า อีกน้อยนึง อ่ะ แถมส่วนเจ้าในกระสอบ นะทำความสะอาดปูก่อนเนาะ โอ้
โอ้
กระสอบเป็นโปน
ใจกะ
กระสอบออก กระสอบอันนี้ใจคุ้มมาก โอ้ มา ล้างล้างล้าง ผลงานเขาเจ้าปูเนาะ อู้พี่น้องเลย หอยเชอรี่ก็ได้นะเจ้า
เยอะมาก
หอยเชอรี่ก็ปล่อยอีกบ่อหนึ่ง อืม